สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะผมพามาชมนะครับ New Altis นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยคันนี้เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ รถมือเดียวด้วยนะครับ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้เข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ สภาพดีบอกเลยรับประกันโครงสร้างตัวรถให้ด้วยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับ กับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ คันนี้ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่เพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทนะ บอกเลยว่าได้ออปชันอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้บอกเลยว่าได้ภายในสีดำด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าได้ออปชันอะไรไปอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับนะปีนี้นะครับ ตัวนี้ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วด้วยนะครับ ปกติตัวปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า ยี่สิบ ไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วคันนี้ได้เป็นคิ้วโครเมียมด้วยนะครับนี่คิ้วโครเมียมมีมาหล่อๆแบบนี้นะครับ รับประกันโครงสร้างให้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับนะดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับ เริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้น มาที่ด้านล้อแม็กกันนะครับ ล้อแม็กคันนี้ได้เป็นแม็กสีบรอนซ์สเปคเดิมโรงงานนะครับ ดิสเบรกมีมาทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลย ยางดันลอปด้วยนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงนะครับ รถหน่วยงานเขาดูแล maintenance ดีมากนะครับนะ บอกเลยดีกว่ารถบ้านอีกนะครับ ผมบอกเลยดีกว่ารถบ้านบางคันอีกนะ รถหน่วยงานนะครับ อาจจะวิ่งเยอะหน่อยแต่เขาเข้าสู่ maintenance ตลอดนะ แล้วก็ maintenance ดีนะครับ เข้าตรงทุกระยะนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อย ติดฟิล์มแล้วรอบคันนะครับ นี่หล่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านมือเปิดได้เป็นโครเมียมมาพร้อม Smart Entry นะครับ สามารถแตะเปิดได้เลยนะ มาที่ด้านภายในกัน โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้ภายในดำด้วยนะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับนะ ใครกำลังมองหาอัลติสภายในดำนะ บอกเลยว่าคันนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเบาะหนังสภาพดีเลยนะครับ ไม่มีเหี่ยวย่นไม่มีปริแน่นอน เดี๋ยวพาดูนั่งภายในกันนะครับนะภายในนี่ดูเลขไมล์คันนี้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับพวงมาลัยสามก้านพอพร้อม multifunction นะครับ ด้านพวงมาลัยปกติอัลติสนะเขาพวงมาลัยเขาจะลอกนะ แต่คันนี้ไม่มีลอกเลย สภาพสวยนะครับ แน่น ๆ แบบนี้นะครับ ด้านแอร์นะครับ สามารถปรับออโต้ได้นะครับ นี่ปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้ ด้านหน้าจอนะครับ ได้หน้าจอ touch screen ใหญ่ ๆ แบบนี้มีมาให้ครบนะมี navigator ทำนำทางสามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้ตามปกติเลย มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เส้นกะระยะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีครบนะ คุ้มมากๆนะ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย เกียร์ออโต้ด้วยนะ คันนี้ที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับ สวยงามจริงๆนะสำหรับคันนี้ที่วางพักแขนนะครับ ได้เป็นหนังนะครับ เปิดมามี power outlet ยู เอส บี ให้อยู่ครบนะครับ ด้านนี้นะครับเป็น soft touch นุ่มๆแบบนี้นะครับ หนัง soft touch นุ่มๆ แอร์แบ็กมีมา เจ็ด ใบครบนะครับสำหรับตัว Altis นะครับ ด้านบนหลังคาสภาพดีไม่มีเหี่ยวย่นใดๆทั้งสิ้นนะ ใครกำลังมองหาอัลติสโฉม new นะ ได้ปีใหม่ด้วยนะ คันนี้ภายในดำนะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ด้านนี้นะมีปรับระดับไฟสูงไฟหน้าได้ตามปกติมีรูเสียบ ยู เอส บี ให้เพิ่มด้วย เปิดฝากระโปรงเปิดจากด้านนี้ได้เลยนะครับนะด้านนี้เปิดฝาท้ายเปิดถังได้นี่ เปิดฝาท้ายเปิดถังน้ำมันได้นะภายในสีดำหมดเลยนะแล้วก็ด้านกระจกนะครับมีเซ็นทรัลล็อกให้ครบนะรับประกันโครงสร้างให้เลยนะครับนะหัวนงหัวน็อตนะครับแต่ละจุดซีลตะเข็บด้านข้างยังเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่ให้ดูได้แบบนี้เลยนะ แผนให้ดูได้แบบนี้เลยนะครับหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการเคาะพ่นทำสีหรือว่าแกะไปทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับบอกเลยภายในสวยสะอาดสะอ้านรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับมาดูด้านหลังกันต่อด้านฝั่งผู้โดยสารด้านหลังคนนั่งนะครับ นะมีแอร์หลังมาให้ครบนะครับสำหรับด้านหลังนี่แอร์หลังมีมาแล้วเบาะหนังสีดำนะครับนี่ เบาะหนังสามหมอนสภาพดีนะครับหลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านแน่นอนนะรับประกันโครงสร้างให้ทุกจุดเลยหายากมากๆนะสำหรับใครกำลังมองหาอัลติสนะครับภายในดำนะครับสำหรับคันนี้มาที่เรียบร้อยนะครับดิสเบรกมีมาครบแล้วสี่ล้อเลยนะครับสวยงามมากริ้วรอยตัวรถไม่มีเลยนะครับบอกเลยสภาพสวยนะครับมาด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายบอกเลยรอยบงรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีแน่นอนนะครับผมดูแลให้หมดนะครับด้านหลังโลโก้อยู่ครบนะครับ ด้านหลังกระจกยังเดิมนะครับกระจกเดิมๆทุกบานนะครับให้ดูได้รับประกันกระจกเดิมๆทุกบานไล่ฝ้ามีมาให้ครบนะครับแล้วก็เปิดด้านท้ายมานะครับก็จะมี โอ้ดูแผ่นรองนะครับยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับแผ่นบังรองสัมภาระด้านล่างนะครับนี่ใหม่จริงนะครับ ยางอะไหล่มีมาครบเครื่องมือแม่แรงดูรอยเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรอยซีลด้านนี้ซีลทางมะพร้าวสีไข่ไก่ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเครื่องมือแม่แรงมีมาครบนะครับบอกเลยว่าสวยจริงตะเข็บด้านข้างนะครับไม่มีการเคาะพ่นทำสีนะครับนี่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ให้ดูได้หมดไฟท้ายยังเดิมนะครับไฟท้ายยังเดิมนะครับเดิมๆจริงนะสำหรับคันนี้หัวน็อตสวยๆน้องๆป้ายแดงนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้แล้วครบนะครับด้านตรงนี้นี่ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้แล้วครบไล่ฝ้ามีมาให้ครบนะมาที่ด้านนี้ก็ต่อโอ้โหบอกเลยรถสภาพเงากริบแน่นอนนะได้ไปคือน้องๆป้ายแดงนะครับกับเลขไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะรถหน่วยงานนะครับปกติอยู่แล้วนะครับไมล์แค่แสนโลเอาติปเป็นรถที่ทนมากๆนะครับไมล์หนึ่งแสนโลถือว่า เป็น ที่วอร์มเครื่องอยู่นะกำลังวอร์มวอร์มเครื่องอยู่นะเขาวิ่งกัน สามแสน สี่แสนโลเลยนะสำหรับอัลติสนะครับนะแล้วก็มาดูหัวน็อตนะครับน้องๆป้ายแดงไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับนี่แผ่นเพจนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเดิมๆจากโรงงานเลยภายในสีดำสวยใสน้องๆป้ายแดงแน่นอนดอกเบี้ยถูกนะครับเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะภายนอกสวยขนาดนี้แล้วห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนนะครับนี่บอกเลยว่าห้องเครื่องเหมือนน้องๆป้ายแดงจริงนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะเครื่องยนต์เดิมหมดนะครับไม่มีตัดแต่งใดๆนะน็อตแต่ละตัวบอกเลยว่าไม่มีแกะนะครับยังเดิมๆซีลตะเข็บหรือว่ารอย ประเก็นด้านข้างไม่มีแลบไม่มีเปลี่ยนแน่นอนเดิมๆจากโรงงานเลยเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะเดี๋ยวพี่รับไปผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยเปลี่ยนแบตให้ด้วยนะคันนี้แบตปีอะไรเดี๋ยวผมดูให้คันนี้แบตปีหกหกนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะบอกเลยว่าครบจบในที่เดียวแน่นอนหัวน็อต ฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับเดิมๆรอยซีลด้านบนยังเดิมนะครับแพนให้ดูเหมือนแบบพี่ๆมาดูที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับนะโลโก้คำเตือนยังอยู่ครบนี่ซีลนิ่มๆแบบนี้เอาเล็บจิกเข้าได้เลยเดี๋ยวผมจิกให้ดูนี่ นะนิ่มมากนะบอกเลยซีลยังเดิมแผ่นกันความร้อนสวยกริบน้องๆป้ายแดงนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับบอกเลยว่าสวยสะอาดสะอ้านนะครับนะซุ้มโช้คนะครับรอยซีลตรงนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับบอกเลยว่าสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้ทุกคันนะครับนี่คานด้านหน้าแก้มด้านซ้ายด้านขวาโลโก้อยู่ครบนะครับรูแบบนี้ดูสามารถดูได้เลยนะครับหม้อน้ำยังเดิมนะครับคันนี้หม้อน้ำเดิมพัดลมเดิมหมดนะครับพาดูได้แบบหมดทุกจุดเลยนะคันนี้สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับรีบจัดรีบจองกันก่อนได้นะครับก่อนจะติดจองนะบอกเลยว่ามีเข้ามาไม่เยอะนะสำหรับคันภายในดำนะแต่ถ้าเอาติดเรานะครับสำหรับเอาติดเราจะมีประมาณสี่สิบคันเลยนะโฉมนิวก็จะมีประมาณยี่สิบคันได้นะแต่ภายในดำแบบนี้นะครับบอกเลยว่ามีไม่มีไม่มากนะครับคันนี้มีน่าจะมีคันเดียวด้วยภายในดำและปียี่สิบเอ็ดนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็คิ้วโครเมียมนะครับราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากๆนะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับนะอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องห่วงนะผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะหรือพี่ๆท่านไหนลูกค้าท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกรับรถผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆด้วยนะบอกเลยว่าครบจบในที่เดียวแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรผมมาอัปเดตให้พี่ๆดูสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ